ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 วันนี้วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ถือเป็นวันที่ 7 ของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วนะคะเราเดินทางมามากกว่าครึ่งทางแล้วค่ะและในช่วงนี้นะคะวันนี้ค่ะก็จะมีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมากกว่า 2,000 คนนะคะที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ในวันนี้นะคะและในห้องนี้ค่ะที่ นี่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะที่กำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขกของดิฉันนะคะท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะคะไม่ใช่เฉพาะในมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเท่านั้นเรียกว่ามีบทบาทสำคัญในระดับประเทศโดยเฉพาะเรื่องของการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแต่วันนี้นะคะท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะดร.วิวัฒน์ ศัลยกำธรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ท่านจะเรียกท่านว่าอะไรดีคะคนทั่วไปเดี๋ยวจะรู้จักอาจารย์ยักษ์นะคะ
ดีแล้ว อาจารย์เกตเรียกอาจารย์ยักษ์ผมจะได้เรียกว่าอาจารย์เกตเหมือนเดิม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อาจารย์ยักษ์ก็ทุกท่านทราบนะคะว่าท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะเป็นประธานมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องถ้าพูดถึงมาบเอื้องเนี่ยก็ต้องนึกถึงอาจารย์ยักษ์นะคะแล้วที่สำคัญท่านก็เป็นคนที่ ปูทางแปลนะคะเรื่องของการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยให้ไป อยู่อย่างเป็นรูปธรรมในทั่วประเทศอยากให้ท่านเล่าฟังนิดนึงค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะเรื่องนี้
ก็ ถือเป็นเรื่องที่ โชคดีของประเทศไทยครับในสภาวะที่โลกกำลังแปรปรวนอย่างหนัก
ค่ะ
ชัดเจนอย่างที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเตือนเอาไว้ด้วยสคส.ถ้าใครยังจำได้สคส.พระราชทานปี 47 นั้น
ค่ะ
ทรงเตือนเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยและมีรูประเบิดจุดชนวนแล้ว 4 ลูก
อืม
นะคือภัยพิบัติธรรมชาติวันนี้ชัดเจนมาก
ค่ะ
ท่าน เลขา UN ประกาศว่าโลกร้อนได้ยุติแล้วกลายเป็นโลกเดือดแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ยเรื่องโรคระบาดซึ่งไม่ต้องพูดถึงแล้ววันนี้
ทุกคนรู้ดี
ทรงแม่นยำมากโรคระบาดหยุดทั้งประเทศหยุดทุกกิจกรรมทั้งโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความอดอยากข้าวยากหมากแพงตอนนี้กำลังรุนแรงมาก ประเทศที่มีประชากรพุ่งขึ้นมาเป็นที่หนึ่งในโลกอย่างประเทศอินเดียวันนี้เนี่ยชนะ จีนไปแล้วประกาศห้ามส่งออกข้าวแล้ว
อืม
เพราะว่าความเสียหายทั้งผลกระทบจาก น้ำมันราคาแพงผลกระทบจากภัยพิบัติภัยแล้ง สภาพแวดล้อมที่เรียกว่าโลกเดือดเนี่ยมันทำให้การผลิตข้าวทั่วโลกซึ่งเป็นอาหารหลักเนี่ยก็เกิดความเสียหายเพราะนั้นก็จะเกิดภาวะอดอยากข้าวยากหมากแพงขึ้นและสงครามนี่ปรากฏชัดมากเลยครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะในยูเครนนะครับตอนนี้ที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้นี่กำลังร้อนระอุเลย มีการประกาศกร้าวที่จะใช้อาวุธรุนแรงกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ทั้ง4เรื่องนี้ทรงเตือนไว้แล้วทั้งนั้นแล้วก็ทรงบอกว่าทางรอดของการอยู่ร่วมกันในโลกนี้คือต้องสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทย ในระดับโลกก็เช่นกันเขาก็ประกาศเลย17ข้อของ
ค่ะ
ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ข้อ17นี่มีความสำคัญที่สุดคือโลกต้องสามัคคีกันเขาใช้คำว่า partnership for the goal นั้น
ค่ะ
ในระดับโลกเนี่ย มันตรงเป๊ะอย่างที่ทรงเตือนเอาไว้ในประเทศก็เช่นกันยิ่ง ตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทรงขึ้นครองราชย์ก็ประกาศ ตั้งโรงเรียนจิตอาสาขึ้นเลยแล้วก็ประกาศเลยว่าประเทศชาติต้องมั่นคงประชาชนต้องมีความสุขเราต้องแก้ไขในสิ่งผิดนะแล้วก็จะสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วส่งทำจริงเฉพาะที่พวกเราเข้าไปเกี่ยวข้องนี่ก็10กว่าโครงการ
อืม
นะก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า
อืม
อยากจะตอบท่านอาจารย์เกตว่า งานนี้เดินมา ก้าวหน้าเร็วมากหลังจาก
ค่ะ
สวรรคตวันที่13แล้วเนี่ย ก็ทุกคนก็กังวลกันว่าเอ๊ะหลังสวรรคตแล้วเนี่ยคนจะลืมเลือนพระองค์ท่านรัชกาลที่9หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่า ผมก็ย้ำใครมาถามผมก็ย้ำว่าลืมแน่นอน <laughs> ถ้าเราไม่ช่วยกัน
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าทุกคนช่วยกันโดยเฉพาะตอนนี้เรามีนักเรียนจิตอาสาเต็มประเทศไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็มหาลัยราชภัฏพระนครเองเราก็เริ่ม ทำเลียนแบบพระองค์ท่านพระองค์ท่านนำเอาทฤษฎีใหม่เอาเศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์เป็นแบบชาวบ้านซึ่งชาวบ้านเขาเรียกว่าโคกหนองนาหรือทางใต้อาจจะเรียกว่าควนนาเลแล้วแต่ภาคตะวันออกเนี่ยภาคแถวบ้านผมเนี่ยกับภาคอีสานก็จะเรียกว่าโคกหนองนานี่ชาวบ้านเขาเรียกท่านก็ไปทำแล้วก็เรียกชื่อใหม่ว่า
อืม
อารยเกษตรนะอารยเกษตรคือเขตของความเจริญ
อืม
ก็ไปทำโคกหนองนาฉบับของรัชกาลปัจจุบันบนพื้นที่4
ค่ะ
ไร่ในเขตพระราชฐานส่วนพระองค์เลยครับ
อื
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ก็ลงทุนไปไม่เยอะเท่าไหร่คือถ้าพูดจริงแล้วตกแต่งสวยงามมากลงทุนไป
ม
500,000 บาท 12 เดือนนี่ทรงได้คืนทั้งหมดคือไม่ได้ขายนะครับ
อืม ค่ะ
เอามาแบ่งเป็นกอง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 7กองเรียกว่ามาทำบุญซะก่อนมาถวาย แม่ท่านว่างั้นเถอะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ญาติผู้ใหญ่แล้วก็ขึ้นโต๊ะเสวยแล้วก็ที่เหลือก็มาแบ่งเป็นทานแบ่งปันพวกเราที่ไปถวายงานก็ยังได้กินผักกับเขาด้วยเมื่อเอาทั้งหมดมาแบ่งเป็น7กองแล้วก็
อืม ค่ะ
เอาไปคำนวณเหมือนสมมติว่าเอาไปขายเนี่ยปรากฏว่า12เดือนเนี่ยได้คืนทุนมา มหาลัยราชภัฏเราก็เริ่มทำครับมีที่เล็กๆอยู่ประมาณสัก2งาน
อืม
เราก็เปิดฝึกอบรมเหมือนฝึกอบรมข้าราชบริพารเลย14วัน
ค่ะ
อาจารย์ก็มาเรียนรู้กันสนุกสนาน
อาจารย์ก็ลงไปทำงานด้วยนักศึกษา
ลงกันสนุกสนาน นักศึกษาอาจารย์
ลงไปเรียนรู้ด้วยค่ะ
โดยเฉพาะสายเกษตรก็มาร่วมกันแล้วก็ทำผักออกมา
อืม
กรรมการสภาได้อาศัยกินผัก
อื
ปลอดสารพิษจากโครงการของท่านอาจารย์ในมหาวิทยาลัย
ม ค่ะ ก็มีผลผลิตนะคะอย่างที่ว่าก็คือส่งตลาดส่งให้กับที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักศึกษาแล้วก็ผู้นำชุมชนในละแวกนี้นะคะเราก็ได้ไอเดียจากเนี่ยแหละต้นแบบต้นตำรับเลยนะคะอาจารย์ยักษ์ก็ถือว่าเป็นต้นตำรับ
ก็ที่จริงต้นตำรับโคกหนองนาวันนี้ต้องเข้าไปในวังของพระองค์ท่านทรงขุดด้วยพระองค์เองเลยครับแล้วก็โรงเรียนจิตอาสาก็ถือว่าเป็นต้นตำรับจริงๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พวกเรานี่เป็นพวกชาวบ้านที่เรียกว่า ศึกษาจากภูมิปัญญาชาวบ้านมาบวกกับทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัว ก็เป็นที่ประทับใจแล้วก็ทรงตั้งชื่อใหม่น่ารักมากเลยทรงใช้ภาษาอังกฤษว่า
อืม
Sustainable Agronomy แล้วก็ทรงแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยว่าแปลเป็นภาษาบาลีให้ด้วยว่า
อืม
อารยเกษตรนะ
อารยเกษตรอา
อารยเกษตร เกษตรนี่กอขอนี่มันหมายถึงตัวขอ
ค่ะ
มาขอไข่ภาษาบาลีสันสกฤตท่านเรียนนะครับผมไม่ได้เรียน
อืมอืม อื
ก็แปลว่าขอไข่เกษตรเนี่ยคือแปลว่าเขต
ม
คือเขตของความเจริญแล้วท่านก็บอกว่าเจริญก็ต้องเจริญในใจก่อนนี่เป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยเราเลยครับภารกิจของโรงเรียนต้องสร้างนักเรียนให้เจริญในใจก่อนแล้วก็เอาสิ่งที่เจริญในใจนั้นไปพัฒนาพื้นที่ไปพัฒนาสังคม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สืบต่อกันไปครับ
ค่ะนี่แหละค่ะเรื่องที่หลายคนไม่เคยทราบนะคะลึกๆภายในต้องคุยกับอาจารย์ยักษ์นะเพราะอาจารย์ก็อยู่ใกล้ชิดนะคะอยู่คลุกคลีแล้วก็เป็นคนที่น้อมนำเรื่องนี้นะคะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาต่อยอดและขยายผลซึ่งทุกคนรู้จักกันดีนะคะอาจารย์คะมีเวลาตรงนี้อยู่อีกสักเล็กน้อยอยากให้อาจารย์ในฐานะที่เป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะ
ครับ
ได้พูดคุยกับลูกๆหลานๆบัณฑิตใหม่นะคะที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในช่วงนี้ค่ะ
ก็ ในนามของสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ก็ขอชื่นชม ในความอุตสาหะวิริยะของนักศึกษาทุกคน นะ ที่ทำงานจนถือว่าเป็นความสำเร็จ ครั้งสำคัญของชีวิตลูกๆทุกคนครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับลูกๆทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาบัณฑิตทุกๆคนทั้งบัณฑิตทั้ง มหาบัณฑิตทั้งดุษฎีบัณฑิตทุกท่านนะครับทั้ง 2,400 กว่าท่านเนี่ยครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วหวังว่าความสำเร็จขั้นต้นในครั้งนี้จะเป็นพลังสำคัญ ในการที่จะทำให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของประเทศของสังคม นะไปเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศพัฒนาสังคมของเราให้เจริญก้าวหน้า มุ่งไปสู่ความพอเพียงให้เป็นแบบอย่างของโลกตามที่ ทรงมีพระราชปณิธานเอาไว้ให้จงได้และก็ขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านคณาจารย์ทุกท่านเจ้าหน้าที่ทุกสายและท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่ได้กรุณา ทุ่มเท เป็นกำลังสำคัญเป็นลมใต้ปีกให้กับลูกๆของเราได้ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ด้วยครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ได้กรุณาแวะมาที่รายการ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับอาจารย์เกตครับ
Rajabhat Talk ค่ะเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมด้วยกล้องนี้พร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ